เริ่ม
ไม่ติดอ่ะ ทุกคนไม่ติด
เอาไปติดให้ เดี๋ยวน้องคว่ำเอา เดี๋ยวเทียนจะคว่ำมา
ไม่ติดอ่ะ
มันจะหมดไฟแล้ว
นี่ลูกเอาอันใหม่มาให้
เนี่ยกดแช่มันต้องกดแช่อย่างนี้ เอาคว่ำ อย่างนี้อาจจะไม่ดับแล้วตอนแรกมันมีข้างเดียว พอมันข้างเดียวพอออกซิเจนมันไม่ถ่ายเทใช่ไหม
ไม่
มันก็ดับทีนี้ไม่ดับละ จะทำอะไรนะ
จะเผาช็อกโกแลต แต่ไม่รู้จะเผาได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ร้อนพอ
ทำเป็นเหมือนตรงนี้เหมือนกระทะใช่ไหมให้มันเหมือนกระทะใช่ไหม แล้วมันจะกินได้ไหมเนี่ยมันจะไม่มีสารเคมีเหรอลูก เนี่ยนะ
รอมันร้อนก่อน เอาออกเลยมันไหม้มาก
เดี๋ยวดูก่อน ไม่ไหม
กลิ่นเหมือนคุกกี้อ่ะนี่ ไม่เรียบร้อยเหมือนมาบราวนี่อ่ะทุกคน
ไม่สำเร็จ ช็อกโกแลตไม่ครับ
ไม่
เขาทำไม่สำเร็จครับ
ต้องลองไข่เจียวค่ะ
หลังจากเขาล้มเหลวจากช็อกโกแลตนะครับทุกคนเขาก็
มาเล่นไข่ต่อ
มาเล่นไข่ตีไข่ใส่โซยุ เอาไม่ย่าง
อาจจะสำเร็จก็ได้นะพร้อมแล้ว
จะนี้ไปตักใส่ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวติดตามดูกันนะ
มันร้อนมากเลยนะมันลวกมือ
เอามองกล้องหน่อยสิ ไม่ก็พูดมาสิมันเป็นยังไงบ้าง
มันร้อนมาก
ไม่มองกล้องเลย
ไม่รู้ว่าเค็มหรือเปล่านะเพราะไม่มีน้ำตาล มันจะติดกระทะไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่มีน้ำมันเดี๋ยวลองน้อยๆก่อน
ใส่
มันจะกลัวมันติดกระทะนะพ่อ
พอก่อน
เราไม่มีน้ำมันนะ
แค่นั้น จักไปเอาสูตรมาจากไหนอีกนะครับ
ใน TikTok
ใน TikTok
รอค่ะรอมันสุกค่ะรอค่ะ
มาเดือดร้อนพ่ออีกนะ <laughs> สุกก็เหรอ
ใช่สุกแล้ว
จะกลับด้านเหรอ
กลับได้
เอ้มันไข่เจียวเลยเหรอเพราะว่าน่ะ เหมือนไข่เจียวนะ
อุ้ยมันจะไม่เห็น
พริก <laughs> เหมือนไข่เจียวจริงด้วยอ้วน <laughs> เอ๊ะ
สำเร็จ
เอ้สำเร็จเว้ยเหมือนไข่เจียวเว้ย เอ้ยเอ้ย
หูเสียง ไอ้บอกจะน้ำมันมาหยดไง
<laughs> อันนี้คือเสร็จหนึ่งชิ้นแล้วนะฮะ
มันทุเรศอ่ะมันทุเรศ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะชิมให้ดู
กลัวเทียนมันคว่ำแล้วมันบึ้ม
ชิมแล้วโอ้โหมาให้พ่อกิน
อร่อย
ข้าวนี้
อร่อย
เอาแล้วให้แม่ชิม
อีไม่ก่อนเดี๋ยวนี้
มันไม่ไหม้หรอกแค่นี้นะ
เว้ย
อ่ะร้อน
โอ้ย เอาไหมเอาไหม นั่นกินได้อยู่ไม่เป็นไร มันอร่อยอยู่นะ
ใครหมัก
เค็มใช่เค็ม
ใครเป็นคนปรุง
น้ำมันให้ทั่วๆเตา
อันนี้เสร็จแล้วเหรอลูกอ๋อย้ายไปนู่นละ
น้ำมันเดือดแล้วอุ้ยเทียนดับ
เอาแล้ว
อุ้ย